ครับสวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla นะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ โรงคั่วกาแฟ ช้างคอฟฟี่นะครับของสจ.อาชา ซึ่งเขา รับคั่วกาแฟแล้วก็รับทำแบรนด์กาแฟ ส่งไปจำหน่ายทั่วโลกสำหรับท่านที่สนใจจะเป็นแบรนด์ของตัวเองวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูกับมาพูดคุยแล้วก็มาพูดคุยกับสจ.อาชาจากช้างคอฟฟี่กันนะครับครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับสจ.อาชานะครับซึ่งเป็น เจ้าของแบรนด์ ช้างคอฟฟี่นะครับพี่สจ.อาชา อยากจะให้อธิบายนิดหนึ่งว่า ชาติพันธุ์ของเรา ได้ผลิตกาแฟ เป็นอาราบิก้า มานานเลย
อย่างนี้ครับ
ครับ
กาแฟเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่เหมาะในการปลูกในพื้นที่ที่มีความสูงนะ
ครับ
โดยเฉพาะในตัวเชียงรายเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่ปลูกกาแฟที่คือพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับซึ่งเยอะมากนะครับ
ครับ ครับผม
ไม่ว่าในของตัวของอำเภอเมืองนะครับ
ครับ
อำเภอแม่สายอำเภอแม่ฟ้าหลวง
ครับ ครับเราจะเห็นทั้งปางขอน
บางขอนแม่มอนผาฮีผาหมีนะครับ
ครับครับ
ดอยช้างนะครับดอยตุง
ครับ ครับ
ไม่เป็นแม่จันหลวงห้วยหมักอะไรเยอะแยะไปหมดส่วนใหญ่เป็นพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์
ครับ ครับผม แล้วสจ.อาชาเลยคิดค้นในกระบวนการทำคั่ว
ทำคั่ว
ถ้าใครอยากจะมาผลิตนี่ก็ มาเอาแบรนด์ที่นี่ได้เลย
คืออย่างนี้ครับ
สมมติว่าผมจะทำเป็นแบรนด์ของผมเนี่ย
อ๋อโอเค ที่ผมคั่วตรงนี้นะครับซึ่งผมอาจจะต้องมาเริ่มต้นที่ความชอบของผมนะครับ
ครับ ครับครับ
เพราะว่าซึ่งผมได้คั่วมาตั้งแต่ปี 254
เรามีประสบการณ์
การประสบการณ์มาแล้วนะครับ
ครับครับ
ก็เลยว่าในฐานะกาแฟเนี่ยซึ่งอยู่กับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เราก็อยากสื่ออะไรที่เป็นของที่อยู่ในของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับอะไรคือสินค้าที่ดีๆเนี่ยเช่นกาแฟเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ดังนั้นสำหรับตรงนี้เนี่ย
ครับ
คนไหนที่อยากได้เป็นแบรนด์ช้างคอฟฟี่หรือ
ครับ
พี่น้องโดยทั่วไปเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดอยากได้
ครับ
ผลิตภัณฑ์หรือ product
ครับ
ของตัวเอง
ครับ
ก็สามารถ
ติดต่อมาได้เลย
ติดต่อมาได้เลย
ติดต่อมาได้เลยนะ
ติดต่อมาได้เลย
ครับทีนี้ผมขอถามหน่อยว่า สมมติว่า กาแฟเนี่ยมีอยู่กี่เกรดครับ ของ coffee ของเราช้าง coffee ของเรา
ของผมส่วนใหญ่ทำกันประมาณ2เกรด
ครับ
คือเกรด A เกรด A และเกรด B
เกรด A B เกรด B ครับราคาแตกต่างกันไหม
แล้วก็ต่างกันครับ
ต่างกันนะฮะต่างกันโทรมาถามเองนะครับ
ต่างกันครับต่างกัน ถ้าทำไม่ได้
แล้วผมถามนิดนึงว่า แบรนด์สมมติว่าช้างคอฟฟี่
ครับ
อีกอันหนึ่งผมมาแปลกคือโรบัสต้ามาได้ไงฮะโรบัสต้า
โรบัสต้า โรบัสต้าตรงนี้นะครับซึ่ง เหมาะในพื้นที่ซึ่งมีความสูงไม่มากนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งบริเวณหมู่
ครับ
บ้านแสนใจ
มาใจนะ
หมู่ 7 ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับบริเวณใกล้ข้างเคียงตรงนี้เนี่ยมีประมาณ
ครับ ครับ
7-8 หมู่บ้าน
ครับ
ซึ่งมีการได้ปลูกมานะโอ้ยนานแล้วครับ
ครับ นานแล้วนะฮะ
นานแล้วครับ
ครับ
ตั้งแต่ ตอนที่ในหลวงเสด็จปี 2512
ครับ
เขาก็ได้มาส่งเสริมให้พี่น้องของชาวไทยได้ปลูกนี้นะครับคือเป็นกาแฟธรรมชาติหลังจากนั้นก็หายไป
แล้วมันหายไป หายไป
คือคำว่าหายเนี่ยคือการสนใจของชาวบ้าน มันน้อยไป
น้อยไปครับ
นะครับ ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับเรื่องที่ ปลูกแล้วมีที่ขายไหมอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างนะครับ
ครับ ครับผม
อาจจะมีปัจจัยสิ่งเหล่านี้เป็นตัวประกอบ
แต่รถตั้งของเรามี
ตัวตั้งของเรามี
นะถ้าใครสนใจ
ถ้าใครสนใจโอเคผมคั่วให้ได้นะครับคั่วให้ได้หมดเลย
ครับ ครับ อันนี้ผมก่อนที่เข้ารายการมาผมศึกษานิดหนึ่งผมไปเห็นแบรนด์ของฝรั่ง
ฝรั่ง
อันนี้มาจากประเทศอะไร
สวิตเซอร์แลนด์ครับ
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ครับเป็น
สจชาผลิตให้สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ครับสวิตเซอร์แลนด์
เขาก็ไปใส่ตามเขา
สายตาของเขา
แล้วเขาขออย.ของเขาเหรอ
เขาก็ยองเขา
เขาก็มีอย.
เขามีเขายองเขา
ของเขา แล้วของเราล่ะฮะ
ของเราก็มียองของเรา
อ๋อแล้วก็ประกอบกัน
นะครับ ประกอบกัน
ครับถ้าใครสนใจอย่าง
ก็คือว่า ถ้าใครสนใจ
พี่น้องต่างชาติสนใจทำได้นะฮะ
แต่ถ้าสนใจก็ทำได้ครับ
ทำได้นะครับ
อันนี้เป็นลุกนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
แล้วเขามีโครงการที่จะส่งออกที่ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับ เป็นเยอรมัน
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยคนไหนที่สนใจอยากให้ทำเป็น product ตัวเองก็ทำได้
ทำได้ครับ
นะครับ ตรงนี้ฮะซึ่ง กำลังจะทำให้กับคนสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
แบบนี้
ครับมีเรารับผลิตได้ทั่วโลกทั่วโลกนะครับ
รับได้เลยนะครับรับเลยได้เลย
มีอะไรฝากถึงพี่น้องทางบ้านนิดหนึ่งที่ก็ดูรายการเราอยู่
โอเคครับผมอยากให้ดูว่ากาแฟเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยสังคมไทยเนี่ยเริ่มบริโภคมากขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ในฐานะที่เราเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เราก็อยากสื่อให้ทั้งคนไทยและทั้ง ทุกคน ได้บริโภคกาแฟที่ดีครับโดยที่ไม่ต้องแพงมากนะครับดังนั้นเนี่ย ก็คือพยายามทำยังไงก็ได้เพื่อที่กาแฟที่ปลูกในบ้านเรา นะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ชาติพันธุ์เราก็อยากเสนอสินค้าของ
ครับ
เราเองครับในทางที่ดีนะครับในทางที่ดีนี่เราราคาไม่แพงมากครับ
อันนี้สั้นๆครับถามว่ากาแฟมีประโยชน์ต่อร่างกายไง
กาแฟมีประโยชน์ต่อร่างกายคือว่าง่ายๆเลยครับช่วงเช้านะครับ
ครับ ครับ
หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วหรือว่าก่อนที่ทานข้าวเนี่ยครับ ดื่มกาแฟดำแก้วเนี่ย
ครับ
จะไปกระตุ้นการขับถ่าย
ครับ
นะครับทำให้ระบบการขับถ่าย ดีมากดีมากดีมากครับ
เราก็เกี่ยวกับระบบการขับถ่าย คนไม่เข้าใจผิดว่ากาแฟ
กินกาแฟแล้วจะผอม
กินแล้วก็ใจสั่นครับ
ใจสั่นบ้างอะไรบ้าง
เหมือนกับคนประเทศเกาหลีมีทั้งหมด
นะครับ โอ้ยกินได้หมดครับโดยเฉพาะเกาหลีเนี่ยเขาชอบบริโภคกาแฟมาก
กินได้หมดนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตสจอาชาไปดูกระบวนการคั่ว
ได้ครับ
ที่โรงงานของสจอาชาของช้างคอฟฟี่นะครับ
ครับ ทานกาแฟ
ครับสจครับนี่กระบวนการอะไร
กระบวนการที่เราสีจากกาแฟกะลาเป็นกาแฟสารเสร็จแล้วเนี่ย
ครับครับ
หมายถึงว่าก่อนที่เราจะนำไปคั่วเนี่ยเราต้องมาคัดเม็ดที่ไม่สมบูรณ์ออกอีกทีหนึ่ง
ครับ ต่อเม็ดไม่สมบูรณ์นะครับ
เม็ดไม่สมบูรณ์ฮะ
เม็ดไม่สมบูรณ์เป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม
เม็ดแตกอย่างเงี้ยครับเม็ดไม่สมบูรณ์นะครับ
เม็ดไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์
ครับ
เม็ดเสีย
ครับ
เม็ดแตกนะครับ
ครับครับ
เม็ดที่เป็นมอดนิดๆนะครับพวกนี้ต้องคัดออก
ครับครับ ครับชาคอฟฟี่ของเราค่อนข้างละเอียดนะครับ
ละเอียดครับละเอียดครับละเอียดมากนะครับ
ละเอียด ครับ ครับครับผม นี่คือวิธีการคั่วหลังจากคั่วแล้วก็เป็นวิธีการเปลี่ยนสี ของกาแฟนะครับเมล็ดกาแฟเปลี่ยนสีนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้การคั่ว ก็จะเปลี่ยนสีนะครับตอนแรกเป็นสีเขียวใช่ไหมครับก็จะเป็นสีน้ำตาลที่น้ำตาลครับ มาถึง ห้อง อีกห้องหนึ่งนะครับของ ช้างคอฟฟี่ อยู่ในขั้นตอนการคัดกากซึ่งเป็นกากที่ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีประโยชน์ก็คัดกากออกจากเมล็ดกาแฟที่คั่วเสร็จนะครับเราจะขั้นตอนนี้ทำอะไรนะ
หลังจากที่คั่วเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะคัดออกเม็ด
ครับครับ
ที่คั่วไหม้เม็ดที่คั่ว ไม่ดีไม่สมบูรณ์เม็ดไหม้ต่างๆครับออกอีกทีหนึ่ง
อ๋อเม็ดไหม้เนี่ยนะฮะไม่สมบูรณ์นะ ครับครับ
เพื่อที่จะให้ได้คุณภาพมากที่สุด
ครับ
นะครับ
ครับ
ก่อนที่จะนำไปบรรจุ
ครับ
นะครับ
ดูอย่างละเอียดเลยใช่ไหม
ดูละเอียดเลยนะครับละเอียดเลยนะครับเนี่ยจะคัดนี้ออกอีกทีหนึ่ง
ครับครับครับ
นะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
นะ
จะเป็นเม็ดสีดำที่มันไหม้มากนะฮะ
เม็ดสีดำไหม้ออก อ่าฮะ
ไหม้มากอย่างนี้เลยครับ
ใช่เข้าไปทีหนึ่ง หลังจากที่เราคัด เม็ดกาแฟ ที่ไม่สมบูรณ์หรือว่าก็เม็ดไหม้ตัดออกไปแล้วเนี่ยเราก็จะนำสู่การบรรจุ ของเราบรรจุ2แบบถุง500 กรัมกับ250 กรัมโดยทั่วไปนะครับ หลังจากที่บรรจุเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายคือการปิดถุง หรือเราเรียกว่าเป็นการ ซีลปิดถุง
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ ออฟฟิศนะครับของช้างคอฟฟี่นะครับอยู่ที่ สี่แยกนะครับที่เชิงสะพานแม่น้ำกกจะเข้าตำบลแม่ยาวนะครับที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ที่นี่ก็จะมี กาแฟนะครับของช้างคอฟฟี่แล้วก็เป็นแบรนด์ของเขานะครับวิธีการชงแล้วก็เราจะไปชิมพร้อมๆกันนะครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือคาปูชิโน่เย็นนะครับของ ช้างคอฟฟี่นะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือ มอคค่าร้อนนะครับ ของช้างคอฟฟี่ที่นี่นะครับ ซึ่ง มีการแต่งหน้า สวยงามมากนะครับ แล้วก็น่าทานมากครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือลาเต้ร้อนนะครับของ ช้างคอฟฟี่ที่นี่นะครับ